งกิ่งตัดต้นไม้นะทุกคนหลากหลายสายพันธุ์ในสวนมีอะไรบ้างวันก่อน ตัดไปแล้วแต่งไปแล้วมันดูแล้วไม่ธรรมดานะทุกคนมันมีลูกแล้วค่ะ ลูกที่ว่านี่ค่ะทุกคนยังไงลูกมะละกอ แต่วันนี้นั่นเห็นไหมได้สามกิ่งนะข้างหลังอ่ะสามกิ่งและอีกต้นนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะคิดว่าจะทำไปรอบนี้นะไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนไปแต่งกิ่งมะละกอ เพราะว่าเราไม่ต้องการมันสูง เราเห็นแล้วมะละกอมันจะสูงอยู่ประมาณนะคะ ทุกคนประมาณสี่ปีมันก็จะยังสูงอยู่ เราก็เลยจะลงทุนตัดแต่งเลยวันนี้นะคะ ทุกคนตัดแบบ เอ่อไม่ให้เหลือเลยอะค่ะ ทุกคนตัดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ให้เหลือกิ่งที่เราอยากเอาไว้อะนะคะ อย่างเช่นมันมีกี่กิ่ง โอ้ยมันมีหลายกิ่งอะทุกคน มันมีหลายกิ่ง แต่ว่ากิ่งนั้นมันมีลูกแล้วเนี่ย มันมีลูกแล้ว มันมีลูกเราก็จะตัด ตัดตัวนี้ออกดีกว่านะทุกคน ตัวนี้ก็จะมีลูก แล้ววันหลังลูกตัวนี้มันมีนะทุกคน มันก็จะไม่โตเนาะ ก็ตัดมันไปเลย แต่ว่าถ้าตัดนี่เอาไปกินส้มตำได้นะทุกคนเนี่ย ไปกินตำยอดมันอะยอดมะละกอเนี่ยกินอ่า ไม่ใช่กินตำมะยมเหมือนเนาะ เปรี้ยวๆอ่ะ อร่อยนะคะทุกคน เราเคยกินนะ เราเคยกิน เราเด็กบ้านๆเคยกินหมดเลยนะ วันนี้หอยเจ้าหอยค่ะทุกคน มันขึ้นมาทำไมไอ้เจ้าหอยเนี่ยขึ้นมาทำไมไม่รู้เนี่ย นี่เราก็มากินมะละกอเหมือนเราเขาก็ชอบค่ะทุกคน เขาก็ชอบเราก็ชอบ ชอบเหมือนกัน มาเจอกันไงทุกคน เราก็ตัดแต่งกิ่งไปเลยมะละกอเราวันนี้เราก็ตัดนะคะทุกคน ตัดออกไปเนาะอันนี้เราก็ตัดนะทุกคน ตัดออกไปโอเค เราก็จะตัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ผลลัพธ์ว่าพอใจนะคะทุกคน แรกๆมะละกอต้นนี้มันดกมากนะ แต่เราก็ตัดมันเพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่ค่ะทุกคน แตกกิ่งใหม่ทีนี้มันแตกมาแล้วมันก็จะเริ่มมีลูก เริ่มมีลูกอย่างนี้แล้วค่ะทุกคน หอยก็เยอะมากเลย นี่เราก็จะมาตัดเอาต้นที่เราจะเอาไว้นะ แต่ว่าตัวนี้เราจะเอาออกดีกว่า หรือว่าจะเอาตัวนี้ออกเดี๋ยวดูก่อนนะ เราต้องคิดพิจารณาอยู่ เราต้องเอาออกค่ะทุกคน ถ้าไม่เอาออกลูกมันก็จะนะไม่สมบูรณ์เนาะ น่าจะเอาตัวนี้ออกนะทุกคน เอาตัวนี้ออก ก็จะเอา เออ เอากิ่งใหญ่สักกิ่งออกดีกว่า กิ่งตัวนี้มันชิดกันเกินเนาะ นี่เดี๋ยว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 ดูก่อน เออ เนี่ย กิ่งตัวนี้มันชิดกันเกินค่ะทุกคน เราก็จะเอากิ่งนี้ออกนะ กิ่งนี้ แรกๆเราก็จะตัดอย่างนี้ออกก่อนเนาะ ตัดออกก่อนค่ะทุกคน นี่มันมีแต่ลูกนะ อืม ตัดมันออกไปก่อน ที่มีลูกที่โตที่ดกแล้วก็ลูกใหญ่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเสียดายไหมไม่ มันก็เสียดายนะ แต่ถ้าเราไม่เอาออกนะทุกคนนะ มันก็จะเยอะเกินไปเนาะ นี่เดี๋ยวตัดก่อน
ทุกวันไม่เคยเหนื่อยติดตามมากมาย เรื่องราวไม่เคยเบื่อ ใช้
เราจะต้องเอามีดมาหั่นตรงนี้นะทุกคน
โย ใช้
ไม่งั้นมันไม่ได้
สำเร็จ ไป
เพราะตัวนี้มันใหญ่กรรไกรกรรไกรเรามันเล็กกว่า
ใช้
แต่เราจะเอาตัวนี้แหละออก
ใช้โย
ประสงค์ของเราก็คือจะเอาตัวนี้ออก
ความฝัน
เดี๋ยวเราก็จะ
ที่ได้สมใจ
หักมันลงมาเลยก็ได้เนาะ นี่ค่ะทุกคน หักมันเลยทุกคน
แก้ไขทุกวันปรับปรุงในทุกคืนไม่เคยมีวัน
อืม หักมันลงมา เพื่อให้ตัวนั้นมันยังอยู่นะทุกคน มันก็จะตัวนี้มันจะโตขึ้นมา เป็นแดด ถ้าเราเอาตัวนี้ไว้ มันชิดเกินกับตัวนี้ มันจะทำให้ตัวนี้ไม่มีเนื้อที่ เราก็ต้องมาเอาตัวนี้ออก หักไปเลยเนาะทุกคนเนาะ
แม่ลูกสี่
นี่
คนนี้ทำงานไม่หยุดเลยใจมันมีไฟ
เดี๋ยวไว้สามกิ่งเนาะ ใจเราใช้สามกิ่งก็จะกิ่งนี้ออกด้วย
มากกว่าใครใคร สร้างวิดีโอใหม่
สามกิ่งพอ
ทุกวันไม่เคยเหนื่อยติดตามมากมาย เรื่องราวไม่เคยเบื่อ ใช้โยใช้โย สำเร็จไปสักไกล ใช้โย ใช้โย ความฝันที่ได้สมใจ
ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ตัวนี้ก็มีลูกแล้วค่ะ
แก้ไขทุกวัน
ชมนะคะจนจบคลิปขอบคุณค่ะ
ปรับปรุงในทุกคืน
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่งกิ่งมะละกอให้ ลูกดกต้นเตี้ยเอง
ใจ แก้ไขทุกวันปรับปรุงในทุกคืนไม่เคย